สาย YouTube การที่จ้างเฮ็ดช่อง เออ ของของบ้านเฮานี่มันเป็นจั่งใดมันคือบ่คือฝั่งไทยบ้านเฮามันคือเป็นแบบนี้แบบนั้นมันเฟ้อเด้อค่ะ
มาแต่ไทยเด้อ อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตเลยที่มาข้ามมาที่ลาวสปปลาว
ฝั่งไทยมีบ่
ฝั่งไทยก็มีอยู่แต่ว่ามันก็น้ำ
มันบ่คือผู้ใดได้มาปากเซอย่าลืมข้าวเปียกแซ่บเฝอแซ่บสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนและท่านผู้ชมทุกท่านสบายดี เอฟ ซี เด้อเนาะเออตาดำสาวลาวใต้นี่ยังมี เอฟ ซี พอหลงเหลืออยู่ในบ่จักสองคนเนาะว่าซั่นซะพี่น้องกะ อี พี ที่แล้วเนาะไอโบพี่น้องโอ้ยอันเพิ่นมาแบบบ่ให้ซุ่มให้เสียงเลยพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้อาบฮอดน้ำเพราะว่าอันเฮาก็ตื่นนอนเมื่อคืนนี่เมื่อยหลายเนาะหลังจากที่เดินทางกลับมาจากอันอุบลหั้นนะผู้ดีมาฮอดเรือนหั้นสองทุ่มกว่าพี่น้องมาฮอดเรือนสองทุ่มกว่าแล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่งอยู่แต่งกินกินข้าวกินน้ำซ้ำสิแล้วเวียกผู้ดีห้าทุ่มจึงสิได้นอนเออห้าทุ่มจึงสิได้นอนแล้วก็ยังบ่แล้วได้ๆอันลุกมาใหม่พี่น้องมาตัดคลิปอัดคลิปเพื่อสิแบบว่าอยากฟ้าวลงเนาะเดี๋ยวมันสิดนน่ะนะทุกคนแนวใดก็ขอมกขอบใจสำหรับอ่าการรับชมคอมเมนต์เด้อเนาะขอบพระคุณหลายๆเบิดทุกคนอ่าไอโบเนาะทีมงานไอโบหรือว่าบาวโบเนาะทุกคนก็อาจจะได้ติดตามข่าวเนาะซึ่งข่าวตอนนี้ก็เกี่ยวกับบ่าวน้อยปากเซจังซี่หั้นนะทำอินหันตาดำหันบ่ได้ฮู้ข่าวเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ฮู้ข่าวอิหยังของอันบ่ค่อยได้มีเวลาเข้าเบิ่งช่องอ่า YouTube ผู้นี้ผู้นี้จังซี่หั้นนะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเฮาบ่มีเวลาเบิ่งมีแต่ว่าอ่าโดนๆจึงได้เข้าเบิ่งช่องคนรู้จักคนฮักคนแพงจังซี่หั้นนะจึงได้ค่อยอัปเดตมีแต่ส่วนหลายมีแต่แบบว่าถามกันอยู่หลังบ้านเอาบ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งเนาะแล้วบัดนี้มันมีประเด็นเอ่อตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพู้นนะเออประเด็นเรื่องว่าข่าวเรื่องบ่าวน้อยปากเซซึ่งเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์เนาะทุกคนอ่ายูทูบเบอร์ลาวแต่ว่าไปเฮ็ดเวียกไปทำงานอยู่เมืองไทยอิหยังนี่แหละตาดำก็บ่ได้อ่ารู้จักหรือว่าอ่าอิหยังจั่งใดจั่งซี้นะมีแต่ว่าอ่าช่วงที่ไปเที่ยวหว่างปีก่อนนี่ไปเที่ยวกับน้องกี้กับทีมงานเออนำนำทางด้วยหมออ้นจั่งซี้หั้นนะอ่าไปเที่ยวกรุงเทพไปเที่ยวทะลอกทะเลโอ๊ยหลายจังหวัดหั้นแหละแล้วตอนกลับมาเนาะตอนกลับมาหั้นบ่าวนุเออบ่าวนุลูกลาวใต้หั้นนะเพิ่นก็เป็น YouTube ตอนนี้ก็เป็นคนดังอยู่อ่ากรุงเทพพู้นแหละเพิ่นก็เป็นหมู่กับบ่าวน้อยปากเซเนาะก็เลยว่าได้ติดต่อมาถามอันตาดำว่าอันสิอันนั้นนัดถ่ายคลิปแล้วผู้ดีนัดถามกันถามข่าวถามข่าวเนาะของคนทางใต้คือกันหั้นนะว่าซั่นซะ บัดนี้อ่าผู้ดีว่าเพิ่นหันมานำบ่าวน้อยก็ได้ว่ารู้จักกับบ่าวน้อยเนาะก็เลยว่าได้ถามข่าวถามข่าวได้ออกคลิปนำเพิ่นช่องหนึ่งเพิ่นก็ถามเกี่ยวกับมาเที่ยวเมืองไทยเป็นแนวใดม่วนบ่ปกติ แล้วพอมาตกมาปีนี้บางอาทิตย์แล้วเนาะเห็นว่าอ่ามันมีกระแสเป็นข่าวว่าอ่าบ่าวน้อยแบบอ่าจั่งใดดีสิว่าจั่งใดอ่าไปဆောไปโกงไปขูดรีดแล้วก็เฮ็ดอ่าสิว่าจั่งใดดีเฮ็ดทำลายชื่อเสียงของอ่ายูทูบเบอร์หลายๆคนนั่นต่างๆนานาหลายๆเรื่องหลายๆราวนั่นแหละก็มันเป็นเวลาแบบจนแบบว่าจนมี อี พี เป็นหลาย อี พี ตาดำจึงมาหูย้อนว่า เอฟ ซี ถามย้อนว่า เอฟ ซี ส่งมาถามว่าตาดำอันบ่าวน้อยเป็นแนวใดเออของว่าบ่าวน้อยปากเซตาดำนี่ก็อยู่ปากเซเนาะเขาเจ้าก็คิดว่าต้องแบบว่ารู้จักกันต้องรู้รู้แน่นอนว่าเออเป็นจั่งใดอีสังหั้นนะเดี๋ยวนี้หั้นเขาหั้นแจ้งจับเราแหละเด้อบ่ให้เข้าประเทศไทยแล้วอิหยังตาดำก็ตกใจแล้วเอาว่าเกิดอิหยังขึ้นเกิดอิหยังขึ้นแล้วก็ไปไล่เลียงไล่เลียงไล่เลียงเบิ่งคลิปยูทูบเบอร์หลายๆคนที่แบบว่าเป็นผู้เสียหายผู้ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หั้นนะทุกคนก็เลยว่าโอ้เข้าใจแล้วเนาะแล้วบัดนี้อันพี่โบหรือว่าไอ้โบเนาะเพิ่นก็ได้เดินทางมาพร้อมทีมงานพร้อมคนที่อ่าอีหยังเขาจะเอิ้นพร้อมผู้เสียหายหั้นล่ะเออตอนนี้ตาดำก็อยู่หน้าเรือนเด้อพี่น้องอยากเสียงบ่นแหน่ขอโทษขออภัยมันรถไกลไปไกลมาเนาะทุกคนเนาะแล้วไอ้โบก็ได้พาทีมงานผู้เสียหายหันลงมาปากเซเพื่อจะมาแจ้งความเนาะตาดำก็ติดตามมาหลายมื้อแล้วแหละก็อ่าสิว่าจั่งใดดีมีความคิดเห็นจั่งใดเนาะก็มีแต่ว่าติดตามข่าวนำกันหั้นแหละพี่น้องส่วนตาดำเองนี่ก็บ่ได้แม่นสิว่าโอ้ยข้อยมีความคิดเห็นแบบนั้นแบบนี้ทุกคนอ่าเฮ็ดผิดเราก็ว่าไปตามผิดเฮ็ดถูกเราก็ว่าไปตามถูกที่สำคัญเนาะทุกคนก็เรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนให้หลายหลายมีเวลาสิมาแชร์ประสบการณ์อีกคือกันเนาะทุกคนเนาะเกี่ยวกับปัญหาแบบสาย YouTube การที่จ้างเฮ็ดช่องเออของของบ้านเรานี่มันเป็นจั่งใดมันคือบ่คือฝั่งไทยฝั่งไทยเขาบ่ได้จ้างเดะเขาตั้งให้กันฟรีเออมันบ่ฮอดแบบมันบ่ถึงขั้นนี้ประมาณนี้เขาแฮ่งช่วยกัน support กันแต่ว่าอ่าบ้านเรามันคือเป็นแบบนี้แบบนั้นมันจะมีแบบข้อความคำถามจาก เอฟ ซี จากท่านผู้ชมหลายๆคนที่สงสัยบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศจั่งซี้หั้นนะว่างๆเดี๋ยวจะมาอัดเนาะแต่ว่าตอนนี้นี่มีแต่ว่าติดตามข่าวนำกันว่าอ่าเจ้าหน้าที่อยู่ฝั่งลาวเนาะที่บ่าวโบเลาได้พาทีมงานผู้เสียหายมาแจ้งความเออเพิ่นจะดำเนินคดีแบบใด จะนำจับอ่าคนที่กระทำผิดมาลงโทษไวหรือช้าเออก็อยากให้ทางอ่าผู้กระทำผิดมาชี้แจงว่าเออมันเป็นจั่งใดและเป็นหยังคือแบบสาเหตุคือบ่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้คือมิดคือเฉยเนาะปัจจุบันนี้ตาดำก็ท่าเบิ่งข่าวนำกันนั่นแหละนำท่านผู้ชมหั้นแหละก็ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับทีมงานไอโบที่มาเยี่ยมมายามเนาะขอบใจไอโบที่อุดหนุนยาดมขอบพระคุณหลายๆเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะสู้ๆในการเฮ็ดคลิปสู้ๆในการใช้ชีวิตสู้ๆในการทำมาหากินและที่สำคัญก็ขอให้อ่าผู้ที่เสียหายได้รับอ่าความเป็นธรรมเนาะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้เบิดรอติดตามข่าวเด้อสบายดีทุกคนตอนนี้ตาดำสาวลาวก็ได้พาทีมงานอ้ายเพิ่นมาจากฝั่งไทยมากินเฟอแซ่บอยู่ที่แคมป์ของผู้ใดที่ได้มาเที่ยวลาวใต้พี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องนี่ร้านเฟอร้านคำแคมป์ของเด้อพี่น้องเด้อเนาะนี่โอ้ยว่าสันสาเอ่ออะเดี๋ยวก็สิพาอ้ายเพิ่นมากินเฟอเด้อค่ะ
มาแต่ไทยเด้อ อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตเลยที่มาข้ามมาที่ลาว สปป.ลาวเนาะมาเที่ยว
อืมยินดีต้อนรับค่ะ
นะครับ ก็มาเห็นน้องตาดำคนงามแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะเพิ่นก็รวมตัวกันมาเที่ยวนะครับ
ยินดีต้อนรับ
น้องน้องตาดำว่าร้านนี้เป็นร้านที่แซ่บที่สุดเลยแม่นบ่
แซ่บที่สุดสำหรับเราแล้วก็หลายๆคนที่การันตีจากที่มีคนมาจากฝั่งไทยหลายๆแม่นว่าร้านนี้ยกโป้ป้าบักซีบ
ชื่อร้านหยัง
ชื่อร้านเฝอลานคำเนาะ
ริมโขงนี่บ่
แม่นริมโขงเลยมามีโอกาสได้มาทักหาน้องเด้อสิพาเที่ยวเนาะอ่ะ
แคมของ โอเค เดี๋ยว
มื้อนี้ตาดำสาวลาวใต้ขออนุญาตเป็นไกด์หนึ่งมื้อเนาะนำเที่ยวให้กับทีมงานไอโบที่มาเยี่ยมยามเนาะแล้วก็เบิดซุคนที่ได้มาเยี่ยมยามได้มาแวะได้มาหาตาดำก็ยินดีแล้วก็ดีใจหลายๆเด้อว่าซั่นซาเป็นแนวใดน้อน้องบ่ได้กินเฝอลาวโดนแล้วบ่
โดนแล้วเนาะตั้งแต่ไปไทยก็บ่ค่อยได้กินเลยแซ่บร้านนี้นะตั้งแต่มากินเนี่ยร้านนี้แหละแซ่บ
นาน
ปกติเส้นเฝอเนี่ยมันมันจะแข็งแต่อันนี้นุ่ม
อืม เป็นนุ่มๆเด้งๆบ่เนาะ
แม่นนุ่ม นุ่มเด้งหอม
บัดนี้
นะแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำเนาะเพราะว่าเฝอนี่ถ้าน้ำบ่แซ่บนี่ก็คือบ่แซ่บเลย
มันเข้มข้นบ่แม
แม่นเข้มข้น่หอม
นนี่เข้มข้นหอม
ผู้ใดที่เข้ามาในปากเซก็มาลองกันได้เด้อ
นานการันตีโดยบ่าวลำเนาะพี่น้องมีฝั่งมีขายบ่อยู่ฝั่งไทยมีบ่
แซ่บ ฝั่งไทยก็มีอยู่แต่ว่ามันก็น้ำ
มันบ่คือ
มันบ่แซ่บเนาะมันบ่แซ่บ
อ๋อแต่ว่าเส้นมันก็เอาจากบ้านเราไปได้
แม่น แม่นเส้นกับบ้านเราแต่ว่าในเรื่องของการลวกเนาะมันก็จะต่างกันบางร้านก็ลวกแบบแข็งนี่ล่ะ
อืมๆ โอ้ยบ่ปากเลยไอโบตายจนเบิดถ้วยยังไง
แต่มันหิวเลยว่าแซ่บ
เฟอบ้านเฮามันต้องแสบเนาะเฟอทางใต้มันขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ปกติแล้วอ่ะเนี่ย ถ้ากินเฟอกับข้าวเหนียวเนี่ย
อืมเอาบอกข้าวเหนียว
มาบ่
ข้าวเปียกข้าวเปียกอยู่พี่ข้าวเปียก ไอโบเราเบิ่นสอง
โอ้โหเบิ่นสอง
ผู้ใดได้มาปากเซอย่าลืมข้าวเปียกแซ่บเฟอแซ่บตอนนี้มาที่ข้าวเปียกแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่
เออ
มีเบิร์ดแล้วแต่เฮาอยากสั่งหมูกรอบหมูต้มเนื้ออิหยังเฮาสั่งได้เนาะ
ที่มันเด้อ
เส้นเออซิมเบิงเส้นข้าวเปียกกับเส้นเฟอมันจะต่างกันหมองว่าเส้นเฟอจะเป็นเส้นข้าวสดๆแต่ว่าเส้นข้าวเปียกเนี่ยมันจะเป็นเส้นแป้งมันจะต่างกันหมองนี่แต่ว่าความแซ่บหันมักซีดคือกัน อะ
แซ่บ
อ่า
เอาเอา
เอาเลยนะ
จนแขนได้หันจนแขนได้หัน
คำยังไง อืม
อืมนี่แหละ
แซ่บ
ร้านนี้ก็คือเป็นร้าน signature ได้หล่ะแบบว่ามีทัวร์มีนักท่องเที่ยวมีอิหยังคนไทยคนต่างประเทศแม่นว่าร้านนี้ปากเซอันดับหนึ่ง แม่นมาเด้อ
ถือว่าเป็นห้าง ถือว่าเป็นห้างที่แบบโด่งดังเนาะในเขตนี้
ร้านโด่งดังว่าสัตว์สาแม่นก็สิเลาะสัมภาษณ์ไปนี่แหละจะได้เฟอบ้านเอื้อยแซ่บอยู่บ่นาง
แซ่บหลาย
แซ่บหลายอยู่เมืองโค้งนี่ก็สูตรแบบเดียวกันบ่
ต่าง
ต่าง ว่าสันซาเนาะอ้าวกินมันเบิดเลยอีหลาเบิ่งเล่านี่โตหน่อยๆนี่คือสิบ่เบิดพี่คะอันมันตรงปกกับสาวลาวรีวิวอยู่บ่คะเฟอ ให้จักคะแนน
สิบเต็มสิบ
สิบเต็มสิบขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก อร่อยจริง
อร่อยจริงนี่
ที่ไทย ที่ไทยไม่มีแบบนี้
นี่
หากินยาก
แม่
นี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้น้ำจิ้มถั่ว
อืม
มันต้องมีมันเป็นของคู่กันกับผัก
แล้วก็กะปิเนาะ
บางคนก็ เอาเทลงนี่เลยซดเลยบางคนก็ทั้งแก้มทั้งซด
อ๋อ นี่นี่คือน่องลาย
เนื้อ
น่องลายอร่อยมากอ่าไม่เหนียวไม่เหนียว
เนื้อขาลายแมน โอเคเนาะสิบ
ครับผมสุดยอด
ใจแท้ผู้เดียวคือได้หนังซ้ำ
<laughs> เป็นแนวไรเนาะทางนี้นะคะ
แซ่บแฮง
ให้จักคะแนนค่ะเฟอลาวใต้
คือ สิบเต็มสิบเนาะสิบเต็มสิบ
สิบเต็มสิบค่ะอ้าวอันคือบ่ได้แจวถั่ว
แซ่บแซ่บ แก้วตัวนี่เด้บ่เป็นหยังอยู่นี่
โอ้โอเค ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ
กินแต่น้ำกินแต่เฟือก็แซ่บแล้ว
ไอไออยู่เลย ได้ให้ สิบให้สิบเอ็ด
ให้สิบเอ็ด
อืมอร่อยเกิน
โอ้ยอร่อยเกิน อร่อยจนไอเนาะเอาคุณพ่อแสบอยู่บ่คะพ่อ
เออแซ่บลูก
แสบให้จักคะแนนพอ
โอ้เอา
พริกหนึ่งใช่ไหม
สิบแล้ว
สิบก็แล้วอยู่อยู่จังหวัดใดพอ
ให้เต็มให้เต็ม โอ้นี่อยู่โพนงามมันนี่
โพนงามเอาคนทางเฮาตาบาโอ้
เออ ภาพ อันนั้นพี่น้องเพิ่นมานี่แหละมาเที่ยว
หูหูหูจักเพิ่นได้จังใด
โอ้เป็นร้านดิ
เป็นหลาน
โก้
ไอโบเป็นเป็นร้านลุงบ่โอ้
แม่นแหละ
ซัมพ่อมาเลยอย่าสิอายเด้อพอเด้อ
เออ
เอาสองถ้วยเลยโหลดมื้อนี้เด้อ
เบิดแจกแม่นแล้วญาติอยู่
เลยโอ้ยอีพอเราก็รู้ผ่าร้านเรามาเนาะแม่นพี่น้อง ขอขอบมกขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับท่านผู้ชม เอฟ ซี แล้วก็เบิดสุคนที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ และติดตามทีมงานบ่าวโบและสาวลาวใต้เนาะทุกคน ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับการรับชมโฆษณาให้เด้อทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่ออยู่ อี พี ต่อไปเนาะทุกคนเนาะว่าเราสิพากันไปไสไปทั่วอยู่จุดใดแน่ว่าซั้น